อยากจะมีแค่ฉันและเธอ อยู่ด้วยกัน just together เรื่อง
โอ๊ย
เปียกหมดเลย
นี่ คุณโดนตัวผม หมายถึงว่าคุณโดนตัวผมแล้วไฟไม่ช็อตหรอ
ช็อต
เอ้าแต่คุณก็ยัง
นิดเดียวไม่เป็นไรหรอก
อุ๊ย อ้าว <laughs>
ผมว่าคุณรีบอาบน้ำดีกว่าไป แล้วเดี๋ยวผมไปหาอะไรร้อนๆให้กิน
หาอะไรให้กินเหรอ นี่ คุณเอ็นดูผมเหรอ
ไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำ
มันนานมากเลยใช่ไหมที่เธอรอมา ที่เราต้องออกตามหาคนหนึ่งให้เจอ แต่ฉันโชคดีจริงๆที่ได้พบเธอ และรู้ว่าเป็นเธอ จากคนตั้งมากมายในจักรวาล กลับมีแค่คนเดียวที่ฉันต้องการอยากให้นานเท่านานที่ฉันจะได้รักเธอคนนี้ อยากใช้ทุกเวลา ต่อไปจากนี้เพื่อรักเธอทุกนาทีของหัวใจ กว่าที่ฉันหาเธอจนเจอ เมื่อฉันได้พบเธอ ไม่อยากปล่อยเวลาหมุนไป หากฉันมี เวลา ไม่นานจากนี้ อยากใช้ทุกนาทีกับเธอได้ไหม หากวันพรุ่งนี้ไม่เหมือนเดิม ไม่เป็นไรเลย แค่ครั้งหนึ่งได้เจอ ได้รักเธอฉันก็สุขใจ แค่เราเคยได้เจอ ได้รักเธอฉันก็สุขใจ
อ้าวคุณ มาพอดีเลย กินข้าว
โอ้โห
ข้าวต้ม
ต้มเหรอ
กินเลยรับรองอร่อยชัวร์
หอม
ของก็เลยรีบกินซะ อ๋อแล้วก็ กินน้ำมาเยอะด้วย
น้ำ
ใจผมบอกว่าอาการแบบคุณเนี่ย กินน้ำมาเยอะเดี๋ยวก็หาย
เอ้าเหรอ ทำไมอ่ะ
คุณต้องรักษาความชื้นในร่างกาย คุณผิวแห้งมาก ต้องทาครีมแล้วก็กินน้ำมาเยอะ อ๋องง ง เขาเรียกว่าไฟฟ้าสถิตเพราะว่าผิวแห้ง และแบบคุณเนี่ยไม่ได้แห้งธรรมดานะแห้งมากด้วย รีบกินกินน้ำด้วย อร่อยไหม อะไร
ใครที่ให้ข้าวฉันกินแปลว่า เขารักฉัน
คุณรักผมไหม
มันนานมากเลยใช่ไหมที่เธอรอมา ที่เราต้องออกตามหาคนหนึ่งให้เจอ แต่ฉันโชคดีจริงๆที่ได้พบเธอ และรู้ว่าเป็นเธอ จากคนตั้งมากมายในจักรวาล กลับมีแค่คนเดียวที่ฉันต้องการอยากให้นานเท่านานที่ฉันจะได้รักเธอคนนี้ อยากใช้ทุกเวลา ต่อไปจากนี้เพื่อรักเธอทุกนาทีของหัวใจ กว่าที่ฉันหาเธอจนเจอ เมื่อฉันได้พบเธอ ไม่อยากปล่อยเวลาหมุนไป หากฉันมีเวลา ไม่นานจากนี้ อยากใช้ทุกนาทีกับเธอได้ไหม หากวันพรุ่งนี้ไม่เหมือนเดิม ไม่เป็นไรเลยแค่ครั้งหนึ่งได้เจอ ได้รักเธอฉันก็สุขใจ แค่เพียงได้มองเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แค่อยู่ข้างกันตรงนี้ไม่ห่างกันไป อาจเป็นแค่สิ่งเล็กน้อยที่มีความหมาย จากคนตั้งมากมายในจักรวาล กลับมีแค่คนเดียวที่ฉันต้องการอยากให้นานเท่านานที่ฉันจะได้รักเธอคนนี้ อยากใช้ทุกเวลา ต่อไปจากนี้เพื่อรักเธอทุกนาทีของหัวใจ กว่าที่ฉันหาเธอจนเจอ เมื่อฉันได้พบเธอ ไม่อยากปล่อยเวลาหมุนไป หากฉันมีเวลา ไม่นานจากนี้ อยากใช้ทุกนาทีกับเธอได้ไหม หากวันพรุ่งนี้ไม่เหมือนเดิม ไม่เป็นไรเลยแค่ครั้งหนึ่งได้เจอ ได้รักเธอฉันก็สุขใจ